อันนี้
ครับอันนี้เราจะลง
ครับครับ
Windows กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับผม เราใช้โปรแกรมจำลองคอมพิวเตอร์ขึ้นมาครับ เดี๋ยวค่อยไปหาให้ลองโหลดเล่นดู
ครับ วันนี้เราจะลงกันนะครับ
ครับ
ทดลองลงครับ
ให้ไปตั้ง BIOS เองนะครับ แล้วก็บูตจาก ซี ดี
ครับผม
อันนี้เราจะข้ามขั้นตอนไปตอนบูตจากแผ่นแล้วนะครับ
นี่คือขั้นตอนการบูตจากแผ่นแล้วนะครับ
ครับ นี่ครับ เมื่อเราใส่แผ่นแล้วก็จะขึ้นหน้าจอนี้
ครับ
สีน้ำเงินเลย ให้เรารอนะครับ
นี่คือเครื่องกำลังบูตแผ่นใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะโหลด
ครับผม
ตอนลง
ครับผม
ครับ นี่คือขั้นตอนครับ อันนี้ก็มันก็จะบอกให้เรา
เลือก
ใช่ เราทำอะไร
ครับผม
เราจะ set up ให้มันให้เรากด enter
คือการกดตกลง
ใช่
ครับผม
ดูข้างล่างก็ได้ ข้างล่างจะบอกว่ามัน
ทำต่อไปคือกด enter
มันจะกดอะไรทำอะไร ปุ่มไหนทำอะไร
กด R คือ repair repair นี่คืออะไรครับ
ซ่อม Windows
ครับ โดยไม่ต้องลง Windows ใหม่ใช่ไหมครับ
ก็ลงใหม่ทับไปเพื่อซ่อม
คือใส่แผ่นไปคือ Windows จะซ่อมแซมจาก
แผ่นเลย
ดึงจากแผ่นมาเองใช่ไหมครับ
เออใช่ เผื่อคอมมีปัญหา
ครับ เอฟ สามคือกดครับ เอฟ สาม คือกดออกใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับตอนนี้เราจะ enter นะครับ
ครับผมเมื่อลง Windows ครับ ครับ
นี่ครับ หน้าจอนี้คือข้อตกลงนะครับ
ข้อตกลงเกี่ยวกับลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ครับผมครับ
ให้เราดูข้างล่างครับ
ครับผม
มันบอกให้เรากด เอฟ แปด เพื่อยอมรับครับ เรากด เอฟ แปด ครับ
ครับ มาถึงขั้นนี้คือการนะครับ
นี่คือ ลง partition ไอ้เรื่อง partition ที่เราจะลง Windows
คือการแบ่งไดร์ถูกไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
การแบ่งไดร์นะครับ
อันนี้เรามีอันเดียว
ครับผม
ในที่นี้เรามีอันเดียวครับ เรากด enter เลยครับ
แล้วถ้ามีเราจะแบ่งไดร์เพิ่มเหรอครับ
ถ้าเราจะแบ่งไดร์เพิ่ม
ครับผม
ให้เรา อันนี้เรามีเท่าไหร่อ่ะ หกสิบห้ากิกะไบต์
ครับผม
ใช่ เราจะแบ่งครึ่งหนึ่ง
ครับผม
อ่า ให้เรากด C ครับ
ครับผม
ครับ
เพื่อที่จะแบ่งไดร์ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ อันนี้เราขนาด
ขณะที่เราต้องคำนวณเองถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อครับผม
ครับผมคำนวณนะครับ
เมื่อเราคำนวณจาก
หกหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบสาม
หกหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมกนะครับ
ใช่ เราหารสองครับ
หารสองมานะครับ แบ่งเป็น
เราจะได้
สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด
สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เมกะไบต์
ครับผม นี่คือแบ่งเป็นสองไดร์ในในขนาดที่เท่ากัน
ใช่
ครับผม
แล้วก็นี่เลยพิมพ์ไปเลย
เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ
ใช่ป่ะไอ้หนึ่งหนึ่ง
ครับผม
ครับ แล้วก็ enter ครับ create ปึ๊บ
enter ไปครับ
เราสักครู่ครับมันจะแบ่งนี่ครับได้แล้วครับ
รอสักครู่ครับ มันจะแบ่งได แบ่งไดเพิ่มขึ้นมานะครับ
ก็จะเห็นว่าเราจะได้ไดซีแล้ว
ครับผม
ครับ เหลือพื้นที่ว่างอีกครับ
ครับ ถ้าเราจะแบ่งอีกเราก็กดเข้าไปแล้วก็หารหารเพิ่มได้ใช่ไหมครับ
เราก็ ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้เราก็สร้างใหม่ให้มันเป็นไดดีไปเลย
ครับผม
enter ไปเลย นี่เราก็ได้เอาไดไอ E เออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่หลังก็ได้ ไม่เป็นไร
ครับผม
ช่างมันช่างมัน คือปกติแล้วมันมีสองไดอยู่แล้ว เราก็เลือกอันแรกเลย
ครับผม
ครับ
แล้วถ้าเราจะลบไดเราก็กดตัว D นะครับ ตามที่เขาบอกไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เลยครับ
ครับผม
ครับผม
ขั้นต่อไปคือเราจะลงไว้ในไดไดสี่ถูกไหมครับ
สี่ครับเลือกได้ C ครับเลือกได้ C ครับได้ C
ครับ
ได้ C ครับผม
แล้วกด enter
ครับ Install ครับผม
ครับผม
enter เลยครับ ตอนนี้
ครับเราอยู่ขั้นนี้แล้วไงต่อครับ
มันจะบอกว่าจะให้เราเลือกว่าเราจะ format เป็นรูปแบบไหนครับ
ครับ ขั้นที่หนึ่งคืออะไรครับ เนี่ย ขึ้นไปที่หนึ่ง
นี่ เอ็น ที เอฟ เอส ครับ
คือ
คือ เอ็น ที เอฟ เอส ครับ
แบบรวดเร็ว
อันนี้แบบรวดเร็วครับ quick ครับ quick
ทั้งสองอันเลยใช่ไหมครับ ทั้งอันที่หนึ่งอันที่สอง
ใช่อันนี้ fat ครับ อ้วนครับ
ครับผม ครับ
ผมไม่ใช่ครับ ไม่รู้ครับ ไปหาเองใน Google
แต่เราจะเลือกอันที่อันที่สามถูกไหมครับ
เราจะเลือกอันที่หนึ่งดีกว่าครับ
ทำไมอะครับ
มันเร็วครับ
ครับผม แต่ถ้าแบบถ้าแบบจะเอาละเอียดเราก็เลือกอันที่สามถูกไหมครับ
อาจารย์บอกให้เรื่องที่สามเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวปั่นกูจังเลยนะ
ครับ ต่อไปครับต่อไปครับเลือกอันที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ enter ดีสุดครับ อันที่หนึ่งครับ
ครับผม
enter ครับ
ขั้นตอนนี้ก็คือรอ
format ครับ
รอใช่ไหมครับ
เราจะ format ใช่แล้วครับ format
ทำไมมันขึ้นไวจังเลยครับ
มันไวครับ มัน quick ครับ
แบบเมื่อกี้เขาคลิกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มัน quick ครับ
ถ้าเราเลือกกันเมื่อกี้คงจะรอนานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นานมากเลยครับ
อ๋อโอเคครับ เพื่อนๆก็ไปลองดูกันนะครับ
ตอนนี้ขั้นตอน ใช่ ตอนนี้เราก็ copy ไฟล์อย่างรวดเร็วครับ เครื่องมันแรงครับ
เครื่องมันแรงครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
จากแผ่นนั้นอาจจะช้าหน่อยครับ อันนี้
ครับถ้าลองทำเองอาจจะช้านิดนึงครับ นี่คือการสาธิตนะครับเลยไวนิดนึง
ครับ ใช่ใช่ใช่แป๊บเดียวครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เครื่องเขาดีจริงๆนะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วพอเสร็จอันนี้แล้วมันก็จะ restart เครื่องไปทีหนึ่ง เพื่อที่จะติดตั้ง Windows ที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ
อ๋อ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นกันแล้วครับ
อืม ครับผม อืมทำไมมันนานวะ
แล้วบอกเครื่องแรงนานเหี้ยๆเลย
แหมแต่ของจริงนานกว่านี้อีกมั้งแม่งนี่มาลองเครื่องมึงดิ ใส่แผ่นเข้าไปอ่ะ
แม่งอะ
อาจจะอ่านแผ่น
อาจจะเที่ยงคืนอะ
พอจะอ่านแผ่นไอ้เหี้ยบุญไปดิ อันนี้
โหเครื่องเขาแรงจริงๆนะครับห้าสิบแล้วครับ
อันนี้อันนี้ไฟล์ Windows มันอยู่ในเครื่องแล้ว มันเลยเร็ว
อ๋อครับ
ใช่
เสร็จแล้วครับ ไงต่อครับ เครื่องมันจะรีสตาร์ทเองเหรอครับ
อืม
รออีกใช่ไหมครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวอีกเหรอครับ
แป๊บเดียว
เมื่อกี้ยังนานเลยนะฮะ
ครับ เครื่องจะบอกให้ restart ครับ เราไม่รอ เรา enter เลยครับ
เพื่อครับ ถ้าเราถ้าเราให้ restart เราก็
Enter
รอ
ฮะ
อ๋อแล้วถ้ารออ่ะ
ก็รอก็เสียเวลา
อ๋อกด enter เลยก็ได้ อ๋อเหมือนกันนะครับ
กันครับ
นึกว่าให้รอกับรอกับกด enter มันต่างกัน
ไม่เกี่ยว
อ๋อครับครับ
เสียเวลา เมื่อคอมพิวเตอร์เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ไหนครับ
นี่ครับหน้าตา
จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่เป็นสีฟ้า ดูสบายหูสบายตา
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
รอครับ
รออีกแล้วครับ
ครับ
นานนะครับ
อืมแป๊บเดียวครับ บางแผ่น บางแผ่น Windows จะมีขึ้นมาให้กดเลือก
นี่นี่อันนี้ตัวเลขอันนี้สามสิบเก้าคือครับ รอเวลาหรืออะไรครับ
ประมาณ สามสิบเก้า นาที
ในการรออันนี้ครั้งนี้ถูกไหมครับ
ในการลง
อ๋อในการลงอ๋อ
Windows
มันไวมากเลยครับสามสิบเก้านาที
ไม่เหรอ Windows เซเว่น ลง สิบห้า นาทีเองนะ
ว่าเหรอครับ
ใช่ มาแล้ว รอ แต่บางแผ่นน่ะ มันจะ มันจะออโต้เว้ย มันตั้งไว้
โอ้ขึ้นไวมากเลยนะครับ
เออ
เมื่อแถบเขียวเต็มมันจะเป็นไงต่อครับ แล้วขึ้นอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่
เพื่อนๆก็รอกันต่อไป
ครับ
นานเหี้ยๆเลยนะครับ
อีเหี้ยนะอีเหี้ย
พัดแน่นอนนะพัด
สัตว์ชื่อกูปรากฏไปแล้ว ก็ที่ห้องลงน้ำเวลารอบเนี้ย เห็นนั่งรออยู่ดิ
ขึ้นมาแล้วครับ
นี่ครับ ถ้าเป็นถ้าขึ้นหน้าต่างนี้คือเราจะต้องเลือกภาษาที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์
เขาเขาต้มไหมเหรอครับ
คัตตอมไหมครับตอมไหมครับ
เขาต้มไหมนะครับ
คัตตอมไหม
ครับเขาเลือกตั้งค่าตรงนี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ครับ
หรือภาษาอังกฤษครับ
ใช่ครับภาษาไทยครับ
ภาษาไทยครับ อ๋อโอเคครับ
อันนี้เป็นรูปแบบเวลาของไทยครับ อ้าว เสือกไม่มีครับ ทำไงครับ
ทำไมล่ะครับทำใจมั้งครับ
ให้เราเลือกพื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่ว่าเราอยู่ประเทศไทยครับ
คือ
นี่ครับ
location คือสถานที่เราที่เรา อ๋อโอเคครับ
ได้แล้วครับ เรากด apply ครับ แล้วเรามาเลือกอีกทีครับ เราจะเจอว่ามี
จะมีเหรอครับ
มีเปล่าวะ อาจจะไม่ไม่มีครับ
ไหนครับ
ไม่เป็นไรครับ เราไปตรงนี้ก่อนครับ
อันนี้คือภาษาหรือเปล่าครับ
ใช่ลงภาษา
language นะครับ
ภาษาไทยนี่ครับ ไทยไทยครับ
ครับ ติ๊กถูกไป
ถูกครับ ถ้าใครใช้ภาษาในเอเชียเนี่ย ในเอเชียเนี่ย
ครับผม
พวกจีนญี่ปุ่นอะไรพวกเนี้ยเราก็ใช้นี้ด้วย
ก็ติ๊กอันนี้เลย มันก็จะขึ้นแบบภาษาที่มีในเอเชียของเรา
มัน ใช่ มัน มันจะลงฟอนต์ครับ ฟอนต์
อ๋อโอเคครับโอเคครับแต่เราคนไทยเราก็เลือกแค่ไทยก็พอนะครับ
เราเราไม่ แล้วแต่ แล้วแต่ถ้าใช้ก็เลือกไปด้วย
ถ้าใช้ก็เลือกกันอันข้างล่างด้วยกันนะครับ
กด apply ครับ รอครับ เสร็จแล้วครับ นะ ครับนี่ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือโปรแกรม ให้เราเลือกภาษาไทยครับ apply ครับ ถ้าเราไม่เลือกไทยตรงนี้ แล้วเปิดโปรแกรมที่มีภาษาไทย มันจะเป็นภาษาอะไรไม่รู้ครับ
เอเลี่ยนอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
เครื่องหมายคำถามอะไรพวกนี้ก็ได้
อ๋อ แบบที่อ่านที่เห็นกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
อ๋อครับผม
ได้แล้ว นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีไทยแล้ว เราก็กด
ขึ้นไทยมาแล้วนะครับกดกลับมาที่อันแรกเมื่อกี้นี้ครับสงสัยไหมครับเพื่อนๆครับ
โอเคไปเลย ใช่ใช่ เนี่ยงงก็ย้อนไปดูใหม่แล้วกัน
ครับผม
เออ อันนี้คือแป้นพิมพ์ครับ
อ๋อเป็นพิมพ์นะครับ
จะเห็นว่ามีอังกฤษกับไทยเป็นอัตโนมัติครับผม ให้เรามาที่ Key Setting
Key Setting คือตั้งค่าปุ่มลัดอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ ในที่นี้ยังไม่มีไอตัวหนอนตัว Guest Access นะครับ เราก็ช่างมันก่อนครับ ลงเสร็จค่อยตั้งใหม่ก็ได้ครับ กด next ครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นการตั้งชื่อครับ
ครับผม
ตั้งชื่อครับ ชื่อของเกี่ยวกับเจ้าของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นองค์กรครับองค์กร
อันนี้คือ ขององค์กร ถ้าไม่ตั้งก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ เราอันนี้เราที่เราจะใส่ บี ยู จันครับ
อ๋อครับ โอเคครับ
เอาเต็มๆไหม
แล้วแต่ครับจะยังไงก็ได้ครับ
ไม่ enter นี่ครับ
ซี ดี Key
ในบางแผ่นนะครับ ต้องใส่ ซี ดี key ครับ เราต้องหาไว้นะครับ ในที่นี้เราก็เตรียมไว้ด้วยนะครับผม
แล้ว ครับผม
นี่ครับ เราได้เตรียมมาไว้แล้วครับ ตัวเล็กชิบหายนะครับ
ครับ ภาพคมชัดมากเลยนะครับ MacBook เครื่องนี้
โอ้เดี๋ยว ซูมไงครับ ซูม
ครับ ก็นำตัวคงไม่ยากกันนะครับ แค่ใส่เอานำตัวนี้มาใส่
อ๋อ เอ้า ไม่เห็นแล้วมั้ง
นี่นะครับ
เอ็ม อาร์ สี่เก้าห้าครับ
พิมพ์ตามไปนะครับ
พิมพ์ตามครับ พิมพ์ตาม J X X M P X P
สิวเยอะสักเลย
อ๋อดึกไง
นี่อันนี้
โอ้ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ
เรากด next ครับ
เดี๋ยวสิครับ ขยายหน้าจอก่อนสิครับ
อย่าไหมอ่ะ อ๋อ นี่เป็นชื่อคอมพิวเตอร์ครับ มันจะแรนดอมมาให้แล้ว หรือเราจะเปลี่ยนก็ได้ตามใจ
อ๋อ เปลี่ยนก็ได้ใช่ไหมครับ ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เรา
ชื่อนี้จะไปปรากฏบนเครือข่าย
บน อ๋อ แบบเป็น user ของเราใช่ป่ะครับ
เป็นชื่อเครื่องในแลน
อ๋อชื่อเครื่องชื่อเครื่อง อ๋อ
ในระบบแลนหรือ Wi-Fi ครับ
ครับผม
อันนี้ password ครับ
คือล็อก ล็อกเครื่องใช่ไหมครับ หรือเราจะไปตั้งอย่างก็ได้
ได้ครับ ตั้งที่หลังก็ได้
ตั้งตัวนี้เลยก็ได้
ครับ
โอเคครับ
อันนี้เป็นแอดมินอะของแอดมิน
เนี่ย ครับผมเราจะไม่ตั้งกันนะครับ
เราไม่ต้องตั้งก็ได้ ครับ ไม่ตั้งครับ next ไปเลยครับ
อันนี้มันคือ
ตั้งเวลาครับ
ตั้งเวลานะครับ
ตอนนี้กี่โมงครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ครับสี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่มสิบห้านะครับ
สี่ทุ่มสิบห้าครับสี่ทุ่ม
เป็น
นี่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ยังเป็น พี เอ็ม อยู่ อ่าช่างมันครับ
ครับ
เราตั้ง time zone ไปที่ Bangkok ครับ
แบงคอกนะครับ
ไหน
แต่เราอยู่จันทร์นะครับ เราก็ต้องยึดแบงคอกใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคครับ
อยู่ประเทศไทยครับ ประเทศไทย
ครับผม วันที่อะไรก็ตรงกันแล้วนะครับ อย่าลืมดูวันที่กันนะครับ
ครับ วันนี้วันศุกร์ป่ะครับ วันพฤหัสครับ
ครับ
มั่วจริง สามสิบ ผลนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็รอครับผม
รออีกแล้วครับ
ครับ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้ใครทักมาทักอะไรมาสกายครับ
แล้วความสามารถของแม็ก แล้วคุณจะมาสกายอะไรตอนนี้ครับ
ไม่รู้ครับมันทักมาครับ เออครับ เออ ช่างแม่งครับ ช่างหัวมันครับ
ครับครับผม
เรากลับไปที่ลง Windows
การลง Windows ของเรานะครับ
ครับ กลับมาครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ยังครับ มึงจะรีบไปไหนครับ
มึงจะเอาขึ้นเหรอเฮียว่าครับว่าพอนะ
ครับ ขึ้นมาครับ กด next ไปเลยครับ ไม่ต้องทำส้นตีนอะไรครับ
แล้วถ้าเลือกอันล่างคืออะไรครับ
อันนี้คือ
เผื่อมีเพื่อเผื่อมีข้อสงสัยอะครับ
อ๋อเผื่อสงสัยใช่ไหมครับโอ้อันนี้คือตั้งค่าระบบเครือข่ายครับ
ครับอยากรู้ครับ อ๋อถ้าไม่ตั้งก็ไม่เป็นไรหรือถ้าตั้งถ้าตั้งจะมีอะไรไหมครับจะมีเรื่องไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ เราจะเลือกได้ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคงั้นเราไม่ตั้งครับเราไม่อยากมี
ครับ อันนี้ก็เป็น ค่าปกติของมันครับ เราไม่ต้องตั้งครับเดี๋ยวจะงงครับเดี๋ยว
ครับครับเราเราไม่
เดี๋ยวไปซนพังครับ
ครับเราไม่อยากมีเรื่องครับ
อืม
เน็กไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ครับอันนี้เน็กไปเลยครับ ไม่ต้องไปตั้งส้นตีนเลยครับ
ครับผมก็รออีกแล้วครับ
รอครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเราจะคลิกแล้วนะฮะ
ครับ คือการเสร็จสิ้นเลยครับ
รอจนกว่าจะเสร็จครับ
รอเสร็จนี่คือลง Windows เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ
มีอะไรอีกครับ
ยังมี restart อีกขั้นตอนหนึ่งครับ
ครับต้องลง driver เพิ่มไหมครับ
ลงเลยครับ
เพื่อนๆอย่าลืมลง driver อะไรนะ network เหรอ
driver เอ่อ network card LAN นะครับ
ของเครื่องไว้ก่อน
ของเครื่อง
เพื่อที่จะได้ครับเพื่อจะได้ลงดาวน์โหลดเพิ่มได้
ที่โรงเรียนนะฮะ ใช่
อ๋อครับครับ
ครับผม driver เราเดี๋ยวเราจะแจกไว้ใน IS นะครับ
ครับผม
ไปโหลดนะครับ มันลงไว้ ลงแฟลชไดรฟ์ไว้ครับ แล้วก็จะเอาไปที่ห้องอาจารย์กัน
ครับผม
แต่เราจะไม่สอนลง driver นะ
นี่ครับ
เพราะมันลงไม่ได้
แล้ว มันคงไม่ยากหรอกครับเน็กเน็กเน็ก นะครับ
next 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 ครับ next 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 เพราะว่า driver เอามาลงกับอันนี้ไม่ได้ครับ มันไม่ มันไม่ใช่รุ่นเดียวกัน
ต้องเลือกให้มัน support ใช่ไหมครับให้มันตรงกันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ถ้าเลือกไม่ตรงกันมันก็จะทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับ
Registering Component ถ้าเห็นอันนี้แสดงว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
แล้วนี่คืออะไรครับขั้นตอนต่อไปจะไปสู่ตรงนี้เหรอครับ
ใช่
อ๋อ คืออะไรต่อไปครับ
เสร็จสิ้นครับ
นี่เรามันมีหมดห้าขั้นตอนถูกไหมครับที่เราลงกันมาเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนนี้ถูกไหมครับ
ใช่แล้ว เราลงวิดีโออยู่ครับ
Windows ทำไมมีเมาส์สองอันนะครับ
แล้วช่างกูเหอะ
<laughs> ช่างเปิด
กูเมาเยอะบ้านกูอะ
อ๋อเยอะ ขอโทษแล้วนะครับ
<laughs> อืม อะไรขึ้นมาไม่ต้องสนใจครับ เราป่านนี้เราก็เราคงไปนั่งไปนอนเล่นอยู่นะฮะ
รอเราคงจะรออย่างเดียวนะ ช่วงนี้รอต้มมาม่ากินก็ได้นะครับ
ครับใกล้แล้วครับ ใช่แล้ว กินมาม่าเสร็จก็ยังไม่คงไม่เสร็จนะครับของจริง
ขี้ก็ได้ครับ
ใช่ครับมาแล้วครับขั้นตอนนี้ครับใกล้เสร็จแล้วครับจะเห็นว่า Save Setting ครับ
มาสู่ขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ขั้นตอนนี้นะครับ เราลงมาอยู่ขั้นตอนนี้แล้ว
ใช่ จะเห็นสังเกตตรงนี้ครับข้างล่างครับ Save Setting ครับ Saving
อยู่ขั้นตอนนี้ครับ เราก็ต้องรอตรงนี้โหลดให้เต็มอยู่ดีนะครับ
ใช่ครับ Saving Setting คือขั้นครับ
เราจะขี้เราจะไปกินข้าวอีกทีก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
อาบน้ำก็ได้ครับ
ใช่ครับเพราะว่าลงจากแผ่นมันจะช้ามากครับ
ครับผม
ใช่ แต่ถ้าลงจากแฟลชไดรฟ์ก็เร็วนะ
นี่คือการสาธิตนะครับ
นี่คือการสาธิตจำลองการลงวิดีโอนะครับไม่ใช่ของจริงครับ ต้องเข้าใจด้วยเดี๋ยวแม่งงงกันครับ
ไม่งงกัน
เราจะข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับ
ข้ามเนื้อเหรอครับ
ไม่ข้ามไม่ข้ามมัน
มันไม่เร่งมันจะจะได้
เร่งครับเร่งเร่งความเร็วนี่ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับไม่ต้องเร่งแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อ๋อเร่งความเร็ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นนะครับ
สตาร์ restart ครับ restart
ครับผม
ครับ มึนหัว ครับ restart แล้วครับ
มาแล้วนะครับ
Windows XP ครับมาแล้วครับอย่างรวดเร็ว
ทำไมคุณวิ่งสองขีดหนึ่งครับ เครื่องคุณโหดมากเลยครับ
แรงสัตว์ มาแล้วครับ WindowsXP ครับ ครับกดโอเคครับ แล้วก็กดโอเคครับ
โอเค นะครับ
แล้วก็รอครับ มันจะบอกว่า please wait คือรอครับ รอเท่านั้นครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหม
ง่วงนอนแล้วเหรอครับ วันนี้คุณนอนทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Welcome นะครับ
ต่อไปทำอะไรครับ
อันนี้เป็นหน้าจอต้อนรับครั้งแรกที่เราลงเสร็จครับ
เข้า Windows ครับ
ใช่เสร็จ
อ๋อครับครับ
นี่จะมีตัวช่วยครับอืมอ่านออกก็กดเถอะครับ
อ้าวชิบหาย
กดนี้ครับ
ครับ connect ไป นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือ ให้ช่วยปกป้องคอมพิวเตอร์ของคุณโดยการเปิดอัปเดตครับ
คอมพิวเตอร์ของคุณ ถ้าไม่เปิดก็ไม่ก็ไม่ได้อัปเดตถูกไหมครับ
ครับ Windows Update ครับไม่อัปเดตครับก็กดนี้ก็ไม่อัปเดตครับกด
แล้วถ้าเราลง Windows ปลอมนี่จะเป็นอะไรไหมครับ เราต้องกดอัป
อาจจะเป็นครับเราต้อง crack ก่อนครับ
อ๋อ
อ่าบางแผ่นอาจจะมี
เราก็ต้อง
crack ในตัวครับ
ครับผม ถ้าลงลง Windows ปลอมเราก็ต้องกดไอ้นี้ ไม่ต้องอัปเดตใช่ไหมครับ หรือไงครับ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ถ้า เราเราแนะนำว่าไม่ดีกว่าเพราะว่า
บางคนอาจจะไม่รู้ อาจจะกดไป
ใช่แต่ว่า
ครับ อาจจะมีผลต่อเครื่องได้
มันจะ เครื่องมันเร็วนะครับมันจะไม่ช้าถ้าเราเปิดมันจะช้าลง
อ๋อ
แล้วถ้าเครื่องไม่เร็วล่ะครับ
ไม่เร็วก็เลือกอันล่างครับ
ไม่เร็วคนแนะนำมันล่าง
ครับ not right now ครับแต่อาจารย์บอกให้กดอันแรกใช่ไหมครับก็กดไปครับตอนที่ทดสอบครับ
ครับผม
ครับ
เพื่อที่จะอัปเดต
ใช่
ครับผม
อาจารย์บอกให้ลงอันแรกก็อันแรกครับ
ครับผม
เราเราไม่เอาครับเรา เราไม่เอาครับ กดนี้ครับ
อันเมื่อกี้เลือกนะครับ อย่าไม่ใช่ไม่เลือกนะครับ
เลือกแล้ว นี้มันจะหาอินเทอร์เน็ตว่าคุณมีอินเทอร์เน็ตไหม เราข้ามไปดีกว่าครับขี้เกียจ
คืออะไรนะครับ ขออีกทีครับ
มันจะหาว่าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตรงไหนทางไหนครับแลนหรือว่ายังไง
ครับถ้า อ๋อ เลือกแลนข้อแรกคือตอบว่า
ใช่แลน
ข้อสองครับ
ข้อสองเราไม่ได้ต่อเน็ตครับ
อ๋อ โอเคครับ
เรา skip ไปเลยดีกว่า เราไม่ไม่สนใจครับ
ข้ามนะครับ skip
ข้าม อันนี้คือ
มาดูที่อันนี้ครับ
ถ้าขึ้นแบบนี้คือเราให้ตอบ no ครับ ไม่ลงทะเบียนครับ
อ๋อ ลงทะเบียนแบบยืนยันตัวตนอะไรประมาณนี้ครับ
ลงทะเบียนกับ Microsoft ครับ
อ๋อแต่เราเราเราปลอมใช่ไหมครับเราก็เลยไม่ยืนยันนะครับ
นี่ครับเราก็มี นะครับไม่ลงดีกว่าไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากครับ เรากด next ครับ
ครับผม
ขั้นตอนนี้ครับ
ครับผม
สร้างชื่อผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ครับ user
user
username ครับ เราจะใส่ได้ห้าอันครับ
information user
ตอนนี้ เราใส่เดียวแล้วกันครับ เราใช้คนเดียวอ่าหมดแล้ว นี่ครับ เราก็กด next ครับ
ครับผม
ครับ thank you ครับ คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเสร็จสมบูรณ์ครับเสร็จสิ้นแล้วครับ
ใช่แล้ว เรากด finish แล้วครับ ตอนนี้ครับ เราก็
ดู Windows เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
รอครับ ใช่แล้วครับ เอลคัมนะครับ
ง่ายนิดเดียวครับ แค่นี้เองนะครับ
โอ้กากาครับ
แค่นี้เดียวครับแล้วผ่านผ่านจาก MacBook Pro ครับ มันเลยดูง่ายนะครับ
เกี่ยวเหี้ยอะไรอยู่สัตว์
ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องลง driver ครับ
driver ใช่แล้วครับ เราก็ลง driver ครับ
เดี๋ยวจะลงตามมาให้ทีหลังนะครับ
เราจะลงลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดกันไปนะครับ
นี่ครับ กดคือมานี่คือแจ้งเตือนว่า
อันนี้จะ ว่าเรายังไม่มีไม่มีโปรแกรมป้องกันไวรัส
อ๋อครับ
ใช่ครับ มันจะขึ้นสีแดงครับ เราปิดไปครับ
ปิดไปครับ
ในตอนนี้เราก็จะอ่าตั้งเปลี่ยนภาษากัน
โอเคครับ
ให้เรา
เลือก
คลิกขวาตรงนี้
คลิกขวานะครับ
setting ครับ
คลิกขวาแล้วเลือกไปที่ setting ครับ
ครับ เราก็ไป key setting ครับ เหมือนตอนติดตั้งครับ
ครับผม
ก็จะเจอตรงนี้ครับ กด change key sequence ครับ แล้วเราก็เลือก get access ครับ
คือตัว
ตัวนี้ครับ
ตัวหนอนคือหรือ
ตัวนี้ฮะ
อ๋อครับผม ข้างๆเลขหนึ่งใช่ไหมฮะ
เออ ข้างๆนิดหนึ่งเออ
ครับ
มันก็รู้กันอยู่เนาะ สัตว์ โอเคครับ นี่ครับ เปลี่ยนแล้ว โอเคครับ โอเคครับ เราก็กดครับ
ทดลองนะครับ
นี่ครับ เปลี่ยนแล้วครับ กด
นี่นะครับ
อ่า ลองพิมพ์ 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 ลองพิมพ์
แล้วทำไมคุณมีโปรแกรมมาให้ตั้งแต่แรกเลยครับ
อ่า มันก็มีให้อยู่แล้วนี่ครับ
อ๋อเหรอครับ โปรแกรมพื้นฐานเหรอครับ
ครับ พื้นฐานครับ
มี Microsoft ป่ะครับ
ไม่มีครับ ลงเองครับ
มี Office ไหมครับ
อันนี้เราเปลี่ยนฟอนต์ โอเคครับ เอ้ยภาษาไทยครับ
โอเคนะครับ ตัวเลข
ไอ้ เอ
ครับ
ครับ ปิดครับไม่เซฟ เห็นว่าไอคอนไม่มีอะไรเลย
ครับผม
เราก็เพิ่มได้ครับขวา property ครับ
คลิกขวาครับ property ครับ
ไปที่ desktop ครับ
โชว์ไอคอนใช่ไหมครับ
custom ใหม่ครับ custom ใหม่ครับ
คัตตัวใหม่นะครับ
<laughs> custom ใหม่ desktop นะฮะ custom ใหม่ครับ
ครับ ติ๊กครับ
เลือกครับ ที่ต้องการครับ แค่นี้นะครับ โอเคครับ
แล้วเราเลือกเพิ่มมากกว่านี้ได้ไหมครับ
แล้วตามใจมึงสิครับ
ตามมาใจมีคือครับนะครับมา network เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ
อันนี้เราเปลี่ยนไอคอนได้ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ลองเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อย่างนี้ฮะ
มันก็จะขึ้นรูปภาพที่เราเลือกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ นี่ครับ
ครับผมแล้วเรา
กากบาท
เราก็ต้องเปลี่ยนคืนใช่ไหมครับ
<laughs> นี่คือก็ ไปที่เดิมครับ คัตโตใหม่ครับ
คลิกไปเอาคอมพิวเตอร์นะครับ
คลิก Restore Default ครับ นี่ครับ
อ๋อครับอ๋อ
โอเคครับ โอเค กลับมาแล้วครับ
ครับผม
นี่ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้ง Windows XP แล้วนะครับ ที่เหลือก็ต้องติดตั้ง driver และโปรแกรมอัจฉริยะต่างๆเองครับ
อื่น ครับ
ครับ
ก็ จบการลง
ก็
Windows เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับที่
ครับที่ตามชมนะครับ
ที่ทนฟังพวกเรา
บ่นกันมานะครับ
สองคนบ่นบ่นที่อะไรก็ไม่รู้ครับวรพงศ์นะครับวรพงศ์นะครับ
Norrapat ด้วยนะครับ
วรพงศ์นะครับวรพงศ์ มาดูนะครับว่ามีใครตอบสกายผมมานะครับ
ปั่นไอ้ที่เหลือเล่นแล้ว
เปล่าครับเปล่าครับ อืมสัตว์ไอทำ
ตัดออกมาเนี่ย หยุดยังเนี่ย
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด ไม่ตัดดิ
สิบนาทีแล้วมั้ง
เออไม่เป็นไรหรอกนะแหมนี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเราก็ปิดเลย อีกทีนึงครับปิดท้าย
เหมือนจงใจไงไม่รู้เนาะ พ่อ